หลังจากที่เราได้ลองไปสวมใส่รองเท้าวิ่ง Hoka One One Rincon 3 รุ่นใหม่นะครับผมก็ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง feeling ในการสวมใส่นะครับรีวิวประสิทธิภาพของรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับผมแล้วก็มีความคิดเห็นส่วนตัวนะครับชอบไม่ชอบตรงไหนกับรองเท้าวิ่งคู่นี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับผม สำหรับรองเท้าวิ่ง Hoka One One Rincon 3 รุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นล่าสุดสำหรับปี 2021 นะครับผมโดยจะเป็นรองเท้าวิ่งตระกูล Rincon นะครับที่เป็นรองเท้าวิ่งระยะไกลนะครับมาในรูปทรงพื้นหนานุ่มนะครับน้ำหนักเบามีการตอบสนองที่ดีนะครับซึ่งใน Rincon รุ่นแรกเนี่ยออกมาพร้อมๆกันกับ Hoka One One Carbon X รุ่นแรกเช่นเดียวกันนะครับตอนนั้นก็เป็นรุ่นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ซื้อ Carbon X ไม่ทันนะครับก็หันมาลองใช้ Hoka One One Rincon ไปก็มีหลายๆคนนะครับที่ติดใจในเรื่องของประสิทธิภาพเพราะว่ารุ่นนี้นะครับก็จะไม่มีแผ่นคาร์บอนอยู่ด้านในแต่มาในลักษณะพื้นโฟม EVA นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Hoka One One นั่นเองนะครับผมและในรุ่นที่3นะครับอย่างรุ่น Rincon 3เนี่ยก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับผมโดยหลักๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดตรงที่ upper นะครับสำหรับ upper ของรุ่นนี้ก็มาใช้เป็นผ้าตาข่ายนะครับ2ชั้นนะครับชั้นนอกก็จะมีการบุลายรูระบายอากาศใหม่ด้านข้างนะครับที่มีเยอะมากๆนะครับผมสำหรับรูระบายอากาศเนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับที่ด้านข้างด้านนอกเท้าแล้วก็ตรงด้านหน้าเท้านะครับด้านในก็จะมีด้วยเช่นกันนะครับผสมกันกับลวดลายของรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับซึ่งสีหลักของ Hoka One One Rincon 3เนี่ยก็เป็นสีสันที่สวยงามมากๆนะครับโดยจะเป็นสีส้มแล้วก็มีการไล่เฉดสีนะครับเป็นเหมือนสี sunset นะครับหรือว่าสีพระอาทิตย์ตกด้วยนั่นเองนะครับผมพร้อมกับเป็นสีออกเขียวๆมิ้นๆนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยบางทีกล้องเนี่ยอาจจะมองเป็นสีฟ้าออกทางฟ้าๆนะครับแต่ว่าตัวจริงเนี่ยจะเป็นทางเขียวมิ้นท์ซะเยอะนะครับและนอกจากนี้นะครับก็มีการปรับลิ้นรองเท้าให้บางลงนะครับผมโดยมีขอบที่เป็นหนังกลับนุ่มๆอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งการปรับลิ้นรองเท้าที่บางลงเนี่ยตรงนี้ก็มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีการบีบอัดตัวเคลือบด้านบนนะครับผมแล้วก็มีรูระบายอากาศที่เป็นฟองน้ำด้านล่างนะครับพร้อมกับชื่อ Rincon 3 และโลโก้ Hoka นั่นเองนะครับผมด้านข้างเท้าด้านนอกเนี่ยก็จะมีโลโก้ Hoka ขนาดใหญ่อยู่นะครับส่วนด้านข้างเท้าด้านในก็จะมีโลโก้ Hoka แบบเล็กๆอยู่นะครับผม ตรงส้นของ Rincon 3 นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผมจากเดิมเนี่ยรุ่นแรกแล้วก็รุ่น2เนี่ยมี heel pull tab ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับขนาดใหญ่มากๆ รุ่นนี้ก็เลยปรับเหลือเส้นเล็กๆ บางๆ แค่นี้นะครับ เอาไว้แค่ช่วยดึงเท่านั้นพอนะครับผมเป็นการลดน้ำหนักตัวรองเท้าไปพอสมควรนะครับ ตรงส้นด้านในเนี่ยก็จะมี heel counter แข็งๆ วางอยู่นะครับ แล้วก็มีการใช้ฟองน้ำรอบๆ ข้อเท้าที่มีความนุ่ม อีกทั้งตัวส้นนะครับก็จะมีรูปทรงที่เข้ามา support กับเอ็นร้อยหวายด้านหลังข้อเท้าของเราด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีความสวยงามนะครับ แล้วก็ปรับระบายอากาศให้ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของพื้นชั้นกลางยังคงเป็น EVA Midsole อันเป็นเอกลักษณ์แบบเดิมครับ แต่ในรุ่นนี้เนี่ยได้ถูกปรับจูนให้มีความนุ่มมากขึ้นนะครับ อย่าง Rincon 1 และ Rincon 2 นะครับที่มีความนุ่ม แต่ออกไปทางแน่น firm ซะมากกว่านะครับ รุ่นนี้จะมีความนุ่มขึ้นนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่า Clifton เนี่ยนุ่มเกินไปนะครับ ก็ขยับมาใช้งาน Rincon กันได้นะครับผมโดยจะมี drop อยู่ที่ 5มิลลิเมตรนะครับ ตรงส้นสูง 29มิลลิเมตรแล้วก็หน้าเท้าสูง 24มิลลิเมตรนะครับผม น้ำหนักของรุ่นนี้นะครับ จะมีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับผมเป็นรองเท้าวิ่งระยะไกลใส่ซ้อมทั่วไปเนี่ยเอาไว้ใส่ซ้อมทำความเร็วได้ Interval Tempo ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเบาที่สวนทางกับหน้าตาพื้นหนาๆแบบนี้มากเลยนะครับ โดยคู่นี้เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 222 กรัม ในไซส์ 10 US ผู้ชายนะครับ ถือว่าเป็นน้ำหนักระดับรองเท้าสาย racing เลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ใช่รองเท้าสาย racing ครับก็เป็นรองเท้าสำหรับใส่ซ้อมทั่วไปนะครับที่ไม่มีแผ่นคาร์บอน แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็นำไปสวมใส่ลงงานแข่งขันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของพื้นชั้นนอกนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะใช้พื้นชั้นนอกยางจัดแบบโซนนะครับ ซึ่งก็จะมีการใช้งานแค่ช่วงหน้าเท้านะครับ เป็นหลักเป็นเส้นๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีความยืดหยุ่นมากๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้แผ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงส้นเนี่ยก็จะมีการใช้งานเฉพาะส่วนที่สัมผัสกับพื้นมากที่สุดนะครับ โดยช่วงตรงกลางเท้าเนี่ยก็จะเป็นโฟมแบบเต็มๆนะครับผมแล้วก็มาในฐานที่ค่อนข้างกว้างนะครับ สังเกตว่าอุ้งเท้าเนี่ยจะกว้างมาก แล้วก็มีความเรียบเข้ากับพื้นนะครับ ตรงช่วงตั้งแต่กลางเท้าไปจนถึงหลังเท้านะครับ มีความโค้งเล็กน้อย ตรงส้นทำแบบแยกนะครับ ดีไซน์แบบเดียวกันกับ Carbon X2 นะครับ ที่มีส้นแยกตรงนี้เขาจะช่วยในเรื่องของเวลาเราวิ่งลงส้นนะครับ สามารถลงได้มีความนุ่มนวลมากขึ้น แล้วก็ลดแรงกระแทกได้ดีขึ้น รวมถึงการวิ่งที่ลื่นไหลมากขึ้นด้วยนะครับ อย่างตรงหน้าเท้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ Early Meta Rocker Shape นะครับ ก็คือมีความโค้งเล็กน้อยเอาไว้แบบค่อยๆไปนะครับ ปล่อยตามไหลตามของทรงรองเท้านะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของรอบขาที่smooth ลื่นไหลนะครับผมสำหรับตัวรองเท้าดีไซน์อะไรต่างๆ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าความรู้สึกในการสวมใส่ของรองเท้าคู่นี้กันนะครับสำหรับการสวมใส่ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยใส่ครั้งแรกไปพบได้เลยว่ามีความนุ่มมากๆนะครับ แล้วก็มีความแน่นในตัวพื้นชั้นกลางอยู่นะครับผมเท่าที่ลองสวมใส่ออกวิ่งนะครับ ด้วย pace ปกติของผมจะอยู่ที่ประมาณ pace 7 pace 8นะครับ8กลางๆ บ้างบางทีวันไหนอยากสบายๆก็ไหลไปปล่อย เรื่อยๆไปที่เกือบเกือบ pace 9นะครับก็สามารถสวมใส่คู่นี้วิ่งได้อย่างสบายๆนะครับด้วยพื้นหนาแบบนี้นะครับแล้วก็มีความนุ่มมีความแน่นไม่ยวบมากนะครับผมสามารถรองรับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับเวลาเราวิ่งเนี่ยก็มีความสบายเท้านะครับมีความนุ่มเท้าแล้วก็ตัวโฟม EVA Midsole ของทาง Hoka One One นี้เองนะครับก็มีการตอบสนองที่ดีนะครับก็คือเวลาเราลงเท้าไปเนี่ยตัวโฟมก็จะช่วยผลักขึ้นมาด้วยนะครับถ้าเราวิ่งช้าๆเนี่ยก็รู้สึกได้ชัดนะครับแต่ว่าจะรู้สึกไม่มากนะครับแต่พอเราลองเร่งความเร็วนะครับผมลองวิ่งเร็วขึ้นนะครับอัดด้วยแรงที่แบบเท่าที่มีนะตอนนั้นนะครับก็ทำความเร็วไปถึงประมาณ pace 4กว่าๆนะครับซึ่งตัวโฟม EVA เนี่ยก็ตอบสนองได้ดีมากๆนะครับซึ่งจะไม่มีอาการหนืดเท้าให้ได้รู้สึกเลยนะครับผมแต่ว่าตัวผมนั้นนะปกติ pace 4เนี่ยไม่ใช่ pace ทำการของผมอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้ลองในระยะที่ยาวๆนะครับเลยไม่แน่ใจว่าถ้าเราวิ่งเร็วมากๆและระยะยาวๆเนี่ยตัวโฟมจะคืนตัวได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่สามารถให้คำตอบในการวิ่งเร็วขนาดนั้นได้นะครับผมแต่ผมก็เชื่อว่าตัวโฟมเนี่ยมีการตอบสนองที่ดีมากๆนะครับส่วนตัวมองว่าสามารถวิ่งระยะไกลได้ดีนะครับแล้วก็วิ่งเรื่อยๆ Daily Trainer เอามาใส่ซ้อม Daily Trainer ก็ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับรวมถึงวิ่งเร็วอย่าง Tempo Interval เนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะครับเพราะว่าตัวโฟมเนี่ยไม่มีอาการยวบโคลงเคลงเลยนะครับมีความมั่นคงสูงตัว upper เองนะครับหน้าผ้าก็ใส่สบายนะครับตรงส้นล็อกส้นเท้าได้ดีแต่ว่าการระบายอากาศเนี่ยผมมองว่าจะถูกจัดอยู่ในระดับกลางๆนะครับก็คือไม่ได้แย่หรือว่าไม่ได้ดีมากนะครับไม่ได้ดีจนกระทั่งแบบว่าลมพัดแล้วรู้สึกอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ไม่มีการอับชื้นอะไรให้เห็นครับแต่ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยถ้าเราวิ่งนานๆคนที่เหงื่อเยอะๆเนี่ยตรงลิ้นรองเท้าจะรู้สึกเปียกมากกว่านะครับเวลาเราวิ่งเสร็จอะไรแบบนี้นะครับแต่ตัวหน้าผ้าเองก็ยังทำการระบายอากาศได้ดีนะครับตรงส้นล็อกส้นเท้าได้ดีส่วนพื้นชั้นนอกนะครับก็สามารถยึดเกาะได้ดีนะครับตัวยางก็มีความทนทานค่อนข้างสูงนะครับผมส่วนตัวนะครับก็มองว่าความทนทานเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับหากใครที่แบบวิ่งลากเท้านะครับแน่นอนว่าการเสียดสีระหว่างพื้นยางกับพื้นถนนเนี่ยก็จะมีมากขึ้นด้วยสำหรับผมนะครับก็จะเป็นประเภทที่แบบว่าลงพื้นแล้วก็ปล่อยตามทรงของพื้นรองเท้าแล้วก็ไปนะครับก็จะไม่ค่อยได้เสียดสีอะไรกับพื้นสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความทนทานผมก็มองว่าโอเคอยู่นะครับค่อนข้างทนเลยแล้วก็ขึ้นอยู่กับท่าวิ่งของแต่ละคนด้วย ในส่วนของ drop 5เนี่ยหากคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ drop ที่ต่ำกว่า drop 10นะครับก็อาจจะมีความรู้สึกตึงๆน่องสักนิดนึงนะครับผมแต่ว่าพอใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยกล้ามเนื้อเราเริ่มมีความแข็งแรงมากขึ้นเนี่ย drop 5ก็ถือว่าเป็นการวิ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติพอสมควรเลยนะครับผมก็โดยรวมนะครับ Hoka One One Rincon 3 คู่นี้ก็ถูกใจมากๆนะครับผมในด้านประสิทธิภาพอะไรต่างๆนะครับส่วนที่ ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือพื้นโฟมที่มีความนุ่มและมีความแน่นนะครับ ไม่ยวบไม่รู้สึกนุ่มจนเกินไปแบบ Clifton 8นะครับ อย่างใน Clifton 8เนี่ยผมจะรู้สึกว่าพื้นของเขาเนี่ยจะนุ่มเกินไปละ คือไม่ใช่นุ่มในทางที่ไม่ดีนะครับ นุ่มดีนะครับ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบบนุ่มแบบแน่นๆผสมผสมกันนะครับ ไม่ได้นุ่มมากอะไรขนาดนั้นนะครับ ถือว่าถูกใจมากๆกับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ แล้วตัวโฟมก็มีการตอบสนองที่ดีมากๆนะครับ ยิ่งใส่แรงไปเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้แรงส่งคืนกลับมาเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่พื้นหนานุ่มนะครับ แต่สามารถทำความเร็วได้ดีอีกคู่หนึ่งเลย ในสิ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ ก็แทบจะหาไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าจะไม่ชอบตรงไหนนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าธรรมดาแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ตรงส้นอะไรก็ล็อกได้ดีนะครับ แล้วก็คู่นี้เนี่ยด้วยความที่แผ่นรองด้านในของ Hoka One One Rincon 3เนี่ยบางนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยก็จะไม่มีการบาดอุ้งเท้าด้วยนะครับผม อย่างใน Clifton 8เนี่ยแผ่นรองด้านในค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็ตัวขอบจะมีความแข็งนะครับ เวลาเราวิ่งไปนานๆเนี่ยผมจะรู้สึกถึงอาการบาดตรงอุ้งเท้าด้านขวาของผมนะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยไม่มีอาการเหล่านั้นให้รู้สึกเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นที่แผ่นรองที่ค่อนข้างที่จะบางด้วยนะครับ แล้วก็เรียบติดเข้ากับตัวรองเท้าด้านในนะครับ ก็โอเคเลยนะครับสำหรับ Hoka One One Rincon 3 คู่นี้ และรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับยังมาในราคาที่ถูกกว่ารุ่นที่แล้วนะครับถึง 500 บาท โดยจะมีราคาอยู่ที่ 4,490 บาทนะครับ ก็จัดว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่มีราคาต่ำกว่า 5,000 เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ Hoka One One Rincon 3 เนี่ยก็วางจำหน่ายแล้วในประเทศไทยนะครับ โดยจะวางจำหน่ายที่ Left Runner แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของ Hoka One One ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็สามารถหาซื้อกันได้แล้วอ้อและสุดท้ายนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีรุ่นหน้าเท้ากว้าง 2E แล้วนะครับ ใครที่บ่นๆว่า Hoka One One Rincon ทั้ง 1 และ 2 เนี่ยไม่มีหน้าเท้ากว้างเนี่ยใน Rincon 3 มีหน้าเท้ากว้างแล้วนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้เอาจริงๆก็รู้สึกว่ารุ่นปกติเนี่ยมีความกว้างมากขึ้นกว่าพอสมควรนะครับ เวลาสวมใส่แล้วหน้าเท้าก็ค่อนข้างที่จะสบายเท้าด้วย ก็เรียกได้ว่าถูกใจมากๆสำหรับรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ แล้วก็มีสีสันสวยงาม ในการวางจำหน่ายเนี่ยก็มีสีให้เลือกอีกมากมายด้วยนะครับ ผมก็ลองไปดูกันได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ หากใครที่มีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้ ทางผมก็ยินดีนะครับผมแล้วก็ใครอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้งานรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ ก็มาพูดคุยกันได้ครับผม สุดท้ายก็ขอขอบคุณทาง Hoka One One ประเทศไทยนะครับ ที่ส่งรองเท้าวิ่งประสิทธิภาพดีๆ คู่นี้มาให้ผมได้ใช้งานกัน และรองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยผมจะหยิบมาใช้งานอีกบ่อยๆ เลยนะครับ เพราะว่าถูกใจมากๆ คลิปนี้เราต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ